สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวของ FORTUNER นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะ หน้ากากตรงรุ่นครับกับจอ Android นะครับ ตัวนี้สเปคเร็วที่สุดในตลาดณวันนี้นะฮะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ หกสาม นะครับณวันนี้นะฮะ อนาคตไม่รู้นะฮะ ตัวนี้เป็น Android เก้า นะครับ สอง ซี พี ยู สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ เอช ดี เอ็ม ไอ out นะฮะ ครบเครื่องเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ ก็ เราลงพวก Netflix ให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการ Netflix นะฮะ แล้วก็มี YouTube นะฮะ เราลง YouTube Van ให้ แล้วตอนนี้ YouTube Van ลงยากพอสมควรนะครับ ข้อดีก็คือตัวนี้ก็คือเราจะได้เป็นลักษณะของการดู YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ ฟังนอกแอปได้นะครับพอฟังนอกแอปได้เนี่ย เราฟังแบบนี้นะฮะ พวงมาลัยใช้ได้ปกตินะฮะ ปกติเนี่ยพวก Android เก้า บางตัวเนี่ยสามารถที่จะ pop up ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่ทำแบบนี้นะฮะ เพราะมันนี่ก็ขวางหน้าจออยู่ดี นะฮะ เรามาเปิดบนนี้ครับ notification นะครับ ทำให้เล่นได้เลยนะครับ อันนี้ความสามารถของแว่นนะครับ อ่า เล่นนอกแอปนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ใช่ pop up นะครับ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเรียกว่า pop up นะฮะ แล้วดูการ render นะครับของตัว map นะฮะ นี่เปิดจากที่ยังไม่ได้เปิดรอเลยนะครับ ทำสองแท็บหน้าจอนะครับ ลื่นปืดเลยนะฮะ บิ๊กซีนครสวรรค์ ผมสั่ง render ให้ดูเลยนะฮะ จะได้ดูขั้นตอนการ render นะฮะ จะได้ดูการทำงานของเขานะฮะว่า ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ก็ นำทางครั้งแรกนะฮะเขาจะมีเตือนนะฮะครบนะครับพร้อมทำงานนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวขวา
อันนี้ก็ เราทำเป็นธีมดำก็ได้นะฮะ จะได้ไม่สว่างสองสองด้านนะครับ ส่วน Google Map ก็จะป๊อปอ่าจะเป็นธีมดำอยู่แล้วในเวลาหลังหกโมงเย็นนะครับ นะก็จะลื่นเลยนะครับ เปิดพร้อมกันสองหน้าจอได้แบบ smooth นะฮะ พวก สี่ core แรมสองจะไม่ไม่ขนาดนี้นะไม่ขนาดนี้ เรามาดูสเปคนะครับ test ด้วย ไอ หกสิบสี่ นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้แอปอื่น test นะฮะ เพราะว่าแอปอื่นก็ กด สาม ครั้งไม่เหมือนเดิมนะครับ บางทีก็หลอกไปเลยนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นโรงงาน Rockchip นะครับ แรมสี่นะครับ รอมหกสิบสี่นะฮะ ตอนนี้ cache ให้ใช้แค่นี้ ห้าสิบ กว่า นะฮะสองซี
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซาวันววีสามสิบเอ็ด
พียูนะครับ รวมกัน เป็นสามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ เป็น Android เก้า นะครับ ตัว Google Map นะครับ เมื่อสั่ง นำทางนะครับ ก็สามารถ pop up ได้เหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ pop up นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ติดตั้งแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านนี้มีกล้องหลังจากโรงงานมานะครับ ใส่เกียร์หลังปั๊บขึ้นเลยนะครับผม ได้กล้องเดิมได้เลยนะครับ ศูนย์แปดแปด นะครับ สองแปดหกสามหนึ่งแปดเก้า นะครับ รีวิวสั้นๆเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ